ของชาวคำเตย ทั้งสี่หมู่บ้าน ได้จัดงาน บุญผะเหวดนะครับหรือว่าบุญมหาชาติ นะครับ สำหรับช่วง นี้นะครับพี่น้องอยู่ ทางไกลก็ขอเชิญนะครับเด้อ พวกเข้ารับศีล ขอเชิญท่านกำนันประคองพลมาศนะครับกำนันตำบลคำเตย นะครับประธานชมรมกำนันพยาบาลอำเภอไทยเจริญนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ อิมินาสกาเลนะ ทังสังฆังอภิปูชยา
คัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
และผีอันมีใจโหดร้ายโทสะ จงให้เจ้าทั้งหลายปละเสียยั่งใจ ให้คอยโสภาพ เงียงโสดฟังธรรม เดาดาจำจือไว้ เป็นประทีปไตซองตามทางลาดอุบล ชวนกันมาพร้อมพัง แต่งเครื่องไหว
ลานสาธุ เดิม นาข้าขอนบนอบนิ้วถวายบาทนอบัง ทุกทุกทานละขอ เชิญพ่อขึ้นมาหา ลูกขอเชิญมา นั่งเทียมนอไข่อ่อ บางที่ ทำผิดขอ พ่อเอ้ยให้เสียปอง เสียงเป็นเอกในคองให้มันใสดังแก้วฟังแล้วให้มวนหู นำ ลาเชิญคู่มาสอยอยู่ เทียมอยู่อย่าเป็นอย่างละลาขออาศัยผู้บังจากผู้หลวงและผู้น้อย ละให้มาคอยปัดปองละบาดเข้าล้องบาดเข้าใส่ กับทั้งอินที่ลาดไทยอยู่เทิงฟ้าไฟสวรรค์ นั้น ละอีกทั้งผมมาโลกสารละให้มากันในสมองบางที่คนมาลองใส่มนต์
เอาพากันทำท่าสลบสไลสะกอน นอนลง <laughs> เอาพอไงฝนโบกก็ละพัดวานเลย วานพระอินทาธิราชเจ้า
กลับบ้านเลย
วานเลยวานใส่พ้นให้เพิ่นเฟิน
วานไป
วานไปพูนให้หอดให้ถึงนี่แหละ สลบเด้อถือฝนแล้วจังฟื้น
ลูกแม่ถือข้าวสารแล้วลูก
ถือกระสารแล้วลูกคืนเด้อเนี่ยเพิ่นแท่นว่าฝนเป็นข้าวสารนี่เพิ่นแท่นเป็นฝน เพิ่นสิให้พระเวสสันดรมานั่งเลยบ่หรือจังใดค่ะหน่อย ลงปลาแล้วก็มานั่งอยู่อาสมเลยพวกขาน้อยก็สิมาหอดจอดถึงได้บัดนี้ มาขอเชิญพระเวสสันดรตลาดเจ้าขึ้นเข้าสู่นคร เพิ่นว่าถือตามหีดตามข้องแต่โบราณนาการเคยเฮ็ดมาไว้
พระเวทยังย่อมย่อยว่าใส่กันหกกษัตริย์สะบันเท้าร่มเศร้าพิสัญญีความทราบถึงโบนบอนพระอินท่าเจ้าก็เลยเทฝนเต่าลงมาสลมโลกหกกษัตริย์ตื่นขึ้นถามส่อว่าเท่ากัน จังได้ว่าหลังจากนั้นพวกไทยไทยนิกรสีเซินพระเวสสันดรขึ้นเต่าขึ้นเมื่อบาน เตรียมโตเด้อเฮาท่านเตรียมใจอดอ่อนเฮามาเซินพระเวสสันดรองค์ราชาธิราชเจ้าขึ้นเข้าสู่นคร ลันคอง
เชื่อตอนไหน มาถึงวันตอนไหน ไม่กูเท่าอยู่แล้วแม่
เอาพอเอาขันหา
นา ดัวราชนสาวเสือ ผู้เป็นเครือ วงวานนับถือด่านพุทธศาสตร์มวนนักปราชญ์ใหญ่หน่อยมาฟังคอยสิเจ้าจา ละ องค์สนใสเจ้าฟ้ามหาราชสีพี พร้อมกับทั้งนางผุสดีอีกทั้งกันหาชาลี น้อย นะนำเอาฝูงพลลอยสาวเมืองออกจากเขตมาเชิญเอาองค์พระเวทเจ้าผู้เนายังอยู่ป่าไผ่ นะ ข้ามภูผาป่าไม้คงใหญ่หลายสถานละทางพลลานชาวเมืองได้เที่ยวไพเลิงลา เป็นเวลานานได้30 วันเดือนหนึ่งพอมาถึงพระเวทยังกะเรื่องล้วนมวนกะใจก้าวจากความเบา สู่ สายโยมบานพันญาบรมศรีโสนสาย ต้นแกนเงาจอมเจียงเจ้าจอมจากบุญสู้ สร้างสอน หกเท้ากอบกับการเป็นที่น่าอัศจรรย์ละเสียงเมืองนานละเกือละกองเสียงตื่นตอง สากุ ผลเทพาใจสันสถานปันทางปวง ทางเข้าหลวงเสียนเนโนราชไหววันวาถวยสารอ้างจานธรรมบริพารเจสันทวกความขันบาดีดา ลัง ทางเข้าจากกวันไกวกวดแปงทั่วทุกแห่งบนไฟ วนที่ กา ลังประวัติจินเทนตนเทมโบคือว่า ลานทั้งสองเลิศแล้วกามทางแม่ออกแก้วใส่สมอนกับทางพระเวสสันดรตนผ่านเอา จอมเจืองเจ้าสนใส่ปัญญาไว้ขีดมอมอนกับทางน้อยนอ ผู้ สดี ตนเป็นบรมเหสีแกนอ่อนพังการสัตเจ้าทางหอมจึงลงมาประสุมสุมนมสลบพำพร้อม โอนอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันยะถาในกาลยามใดตันทาในกาลยามนั้น